วุ้นในตาเสื่อม เนื้อเนื้องอกในตา จอประจอประสาทตาเสื่อม รักษาอย่างไรให้หาย ไลฟ์นี้มีคำตอบละเอียดสุดๆ ห้ามพลาดนะครับ ในไลฟ์นี้นะครับผมก็จะมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของวุ้นในตาเสื่อมนะครับ เนื้องอกในตารวมถึงในเรื่องของจอประสาทจอประสาทตาเสื่อมนะครับจอจอประสาทตาเสื่อมนะฮะ นะครับ ก็เป็นความรู้ที่ผมเองนะครับรวบรวมมาจากคนไข้ที่มาปรึกษานะครับหลายๆเคสที่ อย่างเช่นเสียงดังในหูนะครับมีวุ้นในตาเสื่อมนะครับ เสียงดังในหูก็มีจอประสาทตาเสื่อมก่อนที่เป็นเสียงดังในหู แล้วก็แม้กระทั่งว่า มีเนื้องอกในตาเฉพาะเลยที่มาปรึกษาผมนะครับเนื้องอกในตาบางท่านก็มีทั้งเสียงดังหูด้วยนะครับผมเองก็อยากจะเอา ความรู้ตรงนี้นะครับมาฝากทุกท่านนะครับว่าท่านใดที่เป็นอยู่นะครับเรื่องของตาก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะมันเกี่ยวข้องกับการมองเห็นของเรานะครับการจะเดินจะเคลื่อนไหวจะทำอะไรนั้นพวกเราต้องใช้สายตานะครับถ้าตาเรามีปัญหาแน่นอนนะครับว่า ทุกคนก็คงไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญในทุกไลฟ์ก็คือนะครับก็คือที่มาการเกิดโรคนั่นเองนะครับถาม Mor-A นะครับว่า Mor-A เคยรักษาเนื้องอกในตาไหมนะครับผมเองเคยรักษาเคสโรคเนื้องอกในตาที่มันถลนออกมานะครับจากคนไข้ที่ ถ้าจะบอกว่าหมดหวังสิ้นหวังหมดหวังแล้วนะครับก็มาปรึกษาผมแล้วก็ใช้วิธีการของผมนะครับจากตาเนื้องอกในตาที่มันเหมือนถลนออกมาตามองไม่เห็นนะครับและคนไข้ก็ ทานยาแล้วก็ปฏิบัติตัวตามที่ Mor-A บอกนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับแค่สามสิบห้าวันนะครับ ในช่วงยาชุดปรับสมดุลเนื้องอกในตาก็ค่อยๆยุบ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 เข้าไปเหมือนแทบจะปกติก็ว่าได้แล้วตาที่มองไม่เห็นนั้นกลับมาเห็นอีกครั้งหนึ่งนะแบบลางๆนะครับแบบว่าแค่ลางๆอันนี้แค่สามสิบห้าวันถึงสี่สิบวันเองนะครับเนื้อมัน เนื้องอกในตาก็ยุบเข้าไป นะครับแถมมองเห็นนะครับแล้วก็คนไข้ก็สั่งยาชุดฟื้นฟูไปทานนะครับถ้าทำไปเรื่อยๆตามในทางของ Mor-A นะครับก็จะหายได้ในที่สุดนะครับแล้วก็สิ่งที่พวกเราเจอเจอกันก็คือวุ้นในตาเสื่อมนะครับมันจะมีเหมือน เส้นใยเหมือนภาพที่เป็นเหมือนลักษณะของสีดำใหญ่เวลาเรามองไปนะครับมันเหมือน มาบดบังตาของเราที่เคยใสมองอะไรก็ชัดนะครับมันจะรำคาญนะฮะแล้วก็ประสาทตาเสื่อมนะจอประสาทตาเสื่อมนะครับล้วนมีสาเหตุที่มาของโรคทั้งนั้นเลยนะครับท่านใดที่เป็นอยู่นะท่านใดที่เป็นอยู่ผมบอกได้เลยนะครับว่าท่านอย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังอย่าหมดหวังนะครับเหมือนเคสที่เป็นเนื้องอกในตานะครับเคสนั้นก็อยู่ อยู่ทางยโสธรนะครับนะก็ได้มารักษากับผมนะฮะเขาก็มีความหวังนะครับมีความหวังแล้วก็ประสบความสำเร็จในการรักษาไปแล้วนะครับ นะ สิ่งที่สำคัญนะครับสิ่งที่สำคัญเราต้องรู้ที่มาของการเกิดโรคนะครับแม้ว่าหลายท่านก็บอกว่าการรักษามันมีค่าใช้จ่ายคุณหมอนะครับใช่นะครับเรื่องของค่ายามันก็มีค่ามีค่าใช้จ่ายในการรักษาแต่ถึงเรายังไม่ได้ทานยากับ Mor-A นะครับก็อยากให้ท่านตั้งใจฟังเพราะอะไรเพราะว่านะเรายังไม่พร้อมเรื่องปัจจัยค่ายาเราก็เอาแนวทางการปรับกันอยู่กันกินของหมอที่ให้คนไข้ทำนะครับเอาไปทำได้เลย Mor-A ไม่หวงห้ามนะครับเป็นประโยชน์กับสาธารณะคุณเอาไปทำได้เลยประโยชน์ก็เกิดขึ้นกับตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือนะครับเรื่องของค่าเลือดของคนไข้นั่นเองนะครับค่าเลือดของคนไข้นะครับเคสเหล่านี้นะครับมักมีไขมันในเลือดสูงนะครับค่าไขมันในเลือดสูงไม่ว่าจะเป็นคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล เอช ดี แอล ไตรกลีเซอไรด์นะครับโดยส่วนใหญ่นะครับมันจะมีค่าใดค่าหนึ่งสูงหรือสูงเป็น ทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับไขมันเลือดค่อนข้างสูงแต่เลือดจางนะครับเลือดจางนะไขมันสูงเลือดจางนะครับมันเกิดขึ้นกับเราเป็นเวลานานติดต่อกันค่อยเป็นค่อยไปเป็นมาเรื่อยๆนะครับ นะมันจะทำให้ภูมิในร่างกายนั้นกลับมาทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของเราเองนะครับเวลาที่ ภูมิในร่างกายทำลายเนื้อทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของตัวเองนะครับในตอนนี้ผมจะเรียกว่าภาวะร่างกายเสียสมดุลนะครับหรือร่างกายของเราเกิดการแพ้ภูมิขึ้นมานะครับปกติภูมิในร่างกายของเราก็มีหน้าที่กำจัดเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาสู่ในร่างกายของเราแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ เรามีภาวะไขมันสูงและจางเป็นเวลานานติดต่อกันนะครับมันจะทำให้ภูมิกลับมาทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของเราเองถ้าทำลายตัวกล้ามเนื้อข้อต่อนะครับหลายท่านสังเกตดูนะครับว่าเราเองมักจะมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายปวดตามข้อปวดตามปวดนะครับเป็นเป็นหายปวดตามร่างกายนะครับ แล้วก็หลายท่านเลยนะครับมีปัญหาในเรื่องของ ผิวหนังอักเสบนะครับภูมิมันจะทำลายตัวผิวหนังของเรานะครับผิวหนังของเราอักเสบหลอดเลือดของเราอักเสบอย่างที่ผมเจอวุ้นในตาเสื่อมนะครับแล้วก็มีเสียงดังในหูด้วยแต่แขนเป็นจ้ำเลือดเพราะว่าอะไรตัวหลอดเลือดนั้นอักเสบนะครับหลอดเลือดอักเสบก็เป็นจ้ำแดงเป็นผื่นขึ้นมาผิวหนังอักเสบนะครับนะครับ รวมถึงอะไรบ้างครับรวมถึงตัว ภูมินะครับมันทำลายตัวใบหน้าของเรานะครับ นะมันจะเกิดเป็นฝ้าผิวหน้าของเราไวต่อแสงแดดนะครับเจอแดดปุ๊บมันจะรู้สึกมันร้อนเลยนะครับหรือนะครับภูมิของเราทำลายตัวหนังศีรษะของเรานะครับมันจะทำให้เป็นเกิดเป็นตุ่มเป็นตุ่มคั้นขึ้นมาเกานะครับไม่พอผมจะร่วงง่ายนะครับผมร่วงง่ายเพราะอะไรผิวหนังเราของเราอักเสบนะครับเป็นแบบเรื่อยๆเลยไม่รู้จะรักษายังไงนะครับอาบน้ำทีนึงก็โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะครับอาบน้ำทีนึงก็ผมร่วงเป็นกำในห้องน้ำเลยนะครับ แล้วก็ถ้าภูมิของเรานะครับทำลายตัว อวัยวะภายในของเราปอดตับม้ามไตหัวใจนะครับในเคสใน ไลฟ์นี้นะครับก็คือโครงสร้างของตาของเรานะครับโครงสร้างของตาของเราก็จะถูกทำลายทั้งหมดเลยนะครับนะฮะ การที่นะครับภูมิในร่างกายภูมิ ในร่างกายของเรานะครับทำลายตัวกล้ามเนื้อและข้อต่อนะครับผมก็จะเรียกว่าร่างกายของเรามีภาวะมีแนวโน้มเป็นโรคพุ่มพวงอ่าเป็นโรครูมาตอยด์นะครับถ้าทำลายตัวกล้ามเนื้อข้อต่อก็จะเป็นโรครูมาตอยด์มีแนวโน้มเป็นโรครูมาตอยด์ถ้าทำลายตัวผิวหนังและอวัยวะภายในของเราก็จะเรียกว่าร่างกายของเรานั้นมีแนวโน้มเป็นโรคพุ่มพวงหรือ เอส แอล อี นะครับแต่ มีแนวโน้มเป็นโรครูมาตอยด์หรือรูมาตอยด์หรือ เอส แอล อี นะครับมันก็คือกลุ่มโรคแพ้ภูมิตัวเองนั่นเองที่มันทำลายทั่วร่างกายของเรานะครับ นะรวมถึงเรื่องของตาของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นะฮะ นะครับ เวลาที่ภูมิในร่างกายเราทำลายตัวเองนะครับมันจะสังเกตได้นะครับว่ามันจะมีการอักเสบขึ้นมานะครับมีการอักเสบทั่วร่างกายของเราเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะตาอย่างเดียวนะครับทั่วร่างกายของเรานะฮะมันจะเกิดการอักเสบขึ้นมาสิ่งที่เราสังเกตได้ก็คืออะไรมั่งครับก็คือเราจะมีไข้ต่ำๆร่างกายของเราจะเกิดความร้อนขึ้นมานะครับร่างกายของเราจะมีไข้ต่ำๆเกิดความร้อนขึ้นมามันจะทำให้เรานั้นกระหายน้ำกระหายน้ำนะครับทำให้เรา กระหายน้ำแล้วก็ดื่มน้ำบังคับให้เราดื่มน้ำเข้าไปดื่มน้ำเข้าไปเยอะเพื่อดูดซับความร้อนก็ฉี่ออกนะครับมันจะเกิดภาวะดื่มน้ำเยอะก็ฉี่บ่อยดื่มน้ำเยอะก็ฉี่บ่อยนะครับแล้วก็หลายท่านเลยนะครับที่เจอปัญหาเรื่องท้องผูกเพราะว่าอะไรนะครับน้ำดูดซับความร้อนมันก็รีบฉี่ออกน้ำจะไปเลี้ยงลำลำไส้ใหญ่ของเราไม่เพียงพอมันก็เกิดการท้องผูกขึ้นมานะครับ นะเกิดการท้องผูกขึ้นมาเวลาที่เราเองนะครับ เราพักผ่อนไม่เพียงพอดื่มน้ำน้อยนะครับมันจะทำให้เราเกิดเป็นแผลในปากบ่อยรวมถึงพวกระบบเหงือกของเราก็จะอักเสบง่ายนะครับเป็นแผลในปากบ่อยนะครับเป็นแบบนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับพริกขิงข่าตะไคร้ที่เราเคยทานเผ็ดได้นั้นก็จะทานเผ็ดได้น้อยลงน้อยลงน้อยลงนะครับทานเผ็ดได้น้อยลงนะครับนะฮะ นะครับแล้วนะครับ ปัจจัยอะไรล่ะนะครับที่ไปส่งเสริมให้ร่างกายของเรานั้นเกิดการอักเสบขึ้นมานะครับในทางคลินิกเองนะครับผมเองก็พบว่าตัวอาหารแสลงนั่นเองนะครับอาหารแสลงอย่างเช่นพวกปลาร้าปลาเจ้าผักดองหน่อไม้ผลไม้ดองอาหารทะเลเครื่องในไข่เห็ดเบเกอรี่พวกธัญพืชหลายๆอย่างนะครับนะฮะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ไปเร่งให้ร่างกายของเราอักเสบและเกิดความร้อนขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับอาหารแสลงเองนะฮะเป็นกฎธรรมชาติที่ Mor-A แพทย์แผนไทยนั้นไม่ได้เป็นคนกำหนดขึ้นมาครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้กำหนดขึ้นมานะครับแต่เป็นกฎธรรมชาติที่เราจะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ตามแต่อาหารแสลงที่เราทานเข้าไปนั้นมันเร่งให้ภูมิในร่างกายของเรานั้นทำลายตัวเองตลอดเวลาทำไปเรื่อยๆนะครับร่างกายของเราก็จะ แย่ลงไปเรื่อยๆนะครับนะฮะนอกจากตัวอาหารแสลงนะครับเป็นตัวการสำคัญที่เร่งการอักเสบแล้วนะครับในกลุ่มโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับรูมาตอยด์ เอส แอล อี นักวิทยาศาสตร์ก็พบว่า นะฮะการที่ร่างกายของเรานั้นได้รับเชื้อแบคทีเรียและไวรัสเข้าไปนะครับเชื้อก่อโรคเหล่านี้พอเข้าไปสู่ในร่างกายของเราก็จะสร้างสารพิษขึ้นมาสารพิษเหล่านั้นก็จะไปกระตุ้นภูมิของเรานั้นให้ทำลายตัวเองมากขึ้นมากขึ้นให้เกิดการอักเสบมากขึ้นมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะ สี่ห้า ปีที่ผ่านมานะครับก็มีการระบาดของไวรัสทั่วโลกนะฮะนะครับก็ฆ่าชีวิตไปนับล้านคนนะครับรวมถึงประเทศไทยหลายท่านก็ติดเชื้อไวรัสโดยตรงนะครับหลายท่านก็นะแต่ส่วนใหญ่นะครับนะแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะต้องได้รับไวรัสทางการแพทย์สามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งก็มีนะครับหลายท่านเลยเจอปัญหาว่าพอหลังจากที่เราติดเชื้อไวรัสแล้วก็ได้รับไวรัสทางการแพทย์นะครับมันทำให้ร่างกายของเราแย่ลงเร็วขึ้นนะครับเหมือนกับว่าโรคมันอ่อนแอมากขึ้นนะครับถามบอกว่ามีผลจริงไหมคุณหมอมีผลจริงนะครับมีผลจริงนะฮะ นะครับมันยิ่งทำให้เราเกิดโรคขึ้นมานะครับนะฮะแล้วนะครับแล้วมันเกิดเนื้องอกในตาได้ยังไงล่ะคุณหมอนะครับ ที่เล่ามาทั้งหมดเมื่อกี้นี้ก็คือสาเหตุการเกิดการอักเสบภายในร่างกายของเรานะครับให้ภูมิในร่างกายของเราทำลายตัวเอง นะฮะ แล้วนะครับแล้วมันเกิดเนื้องอกแล้วเกิดวุ้นในตาเสื่อมจอประสาทตาเสื่อมได้อย่างไรล่ะคุณหมอนะครับตัวของตัวโครงสร้างตาของเรานั้นค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนะครับค่อนข้างจะละเอียดอ่อนแล้วก็มีหลอดเลือดเข้าเลี้ยงมากมายเลยนะครับนะ นะครับในทาง ในทางเรื่องของโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับเราจะได้ยินคำว่าตัว rheumatoid node นะครับ rheumatoid node ก็คือบริเวณไหนที่ร่างกายของเรานั้นมีการอักเสบร่างกายของเรานั้นจะสะสมไขมันก้อนเล็กขึ้นมานะครับตอนต้นเราพูดนะครับว่าสาเหตุของการเกิดโรคนี้มาจากอะไรบ้างครับมาจากไขมันในเลือดสูงนะครับไขมันในเลือดสูงของเราก็จะกระจายไปทั่วร่างกายของเราในทุกส่วนไปตามหลอดเลือดของเรานะครับอยู่ตามหลอดเลือดของเราอยู่ตามใต้ผิวหนังของเราในเซลล์ตับในเซลล์สมองทุกส่วนเลยนะครับ ไขมันในร่างกาย ที่มันส่วนเกินก็จะสะสมอยู่แบบนั้นนะครับ บริเวณในตาของเราโครงสร้างตาของเรานะครับมันก็จะมีหลอดเลือดเข้าไปเลี้ยงนะครับแล้วก็ มันมีการเกิดการอักเสบทั่วร่างกายของเรานะครับร่างกายของเราในพวกระบบเส้นเลือดโครงสร้างเหล่านั้นก็จะสะสมไขมันก็ได้ขึ้นมานะครับฟอร์มตัวมากเข้ามาเข้าก็เกิดเป็นเนื้องอกในตานั่นเองนะครับเกิดเนื้องอกในตานั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของวุ้นในตาเสื่อมนะครับนะครับการทำงานของเซลล์ของกระจกอะไรของในตาของเรานะครับในโครงสร้างในตาของเรานะฮะวุ้นในตาของเรานั้นก็เกิดเป็นเกิดการผิดปกติขึ้นมานะครับจากที่ไขมันในเลือดของเราสูงนะครับไขมันก็ไปตามหลอดเลือดไปสู่เซลล์ของตาของเรานะครับในที่สุดมันก็เกิดความผิดปกติในตาของเราที่เรียกว่าที่เรียกว่าวุ้นในตาเสื่อมนะครับมันจะเกิดเป็นจุดต่างๆขึ้นมาในตาของเราให้เรารำคาญนะครับรวมถึงตัว จอประสาทตาของเรานะครับมันจะเสื่อมเสื่อมจากอะไรก็คือเกิดจากตัวภูมิในร่างกายของเรามันทำลายตลอดเวลานั่นเองนะครับทำลายตลอดเวลานะครับตัวเร่งที่ทำให้เกิดการทำลายก็คืออาหารแสลงนี่แหละครับนะมันตัวการสำคัญที่เร่งให้การอักเสบให้ภูมิของเรานั้นทำงานผิดปกติให้ภูมิในร่างกายเราทำลายตัวเองมากเข้ามากเข้านะครับนี่ก็เป็นที่มาของการเกิดเรื่องของเนื้องอกในตาของเรานะครับวุ้นในตาเสื่อมรวมถึงจอประสาทจอประสาทตาเสื่อมนะครับมันก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ในทางการแพทย์แผนปัจจุบันนะครับคุณหมอตานะครับท่านก็ทำหน้าที่ของท่านเต็มที่นะครับนะฮะแต่ส่วนใหญ่มันก็ค่อยๆค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เสื่อมลงเสื่อมลงในที่สุดนะครับบางทีจนตาบอดเกิดเป็นต้อเป็นอะไรตามมาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับการที่เราเป็นแบบนี้นะครับแล้วเราจะทำอย่างไรเหรอคุณหมอที่จะทำให้การรักษานั้นมันหายไวๆนะฮะ หายไวๆนะครับเราไปรักษากับคุณหมอแผนปัจจุบันนะครับเราก็รักษาไปนะครับ แต่การที่มาใช้ในทางของ Mor-A นั้นมันจะทำให้การรักษานั้นมันเร็วขึ้นนะเร็วขึ้นยังไงนะครับสิ่งที่ผมเองมีอยู่เป็นเครื่องมือมีอยู่ก็คือในเรื่องของยาแผนโบราณนะครับยาแผนโบราณนะครับชุดแรกที่ผมใช้ก็คือเป็นยาชุดปรับสมดุลเป็นยาตำรับแผนโบราณที่ใช้มาอย่างยาวนานนะครับเฉพาะคลินิกเองก็ สิบห้าถึงสิบหก ปีนะครับก็ใช้มาอย่างยาวนานยาชุดปรับสมดุลมีหน้าที่ในการหยุดการอักเสบภายในร่างหยุดการอักเสบภายในเรื้อรังในร่างกายของเรานะครับความร้อนในตัวของเราจะเริ่มลดลงปากแห้งคอแห้งน้ำลายเหนียวดื่มน้ำเยอะฉี่บ่อยมันจะเริ่มค่อยๆดีขึ้นการปวดตามเนื้อตามตัวนะครับมันจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ร่างกายของเราจะเริ่มเย็นลงจากที่เหมือน เราเวลาจับตัวนะครับเหมือนจะมีไข้นะครับตัวเราก็จะเริ่มเย็นลงเย็นลงเรื่อยๆนะครับจนเป็นเหมือนคนปกติทั่วๆไปนะครับนะ ในยาชุดนี้นะครับใช้เวลา สามสิบห้า วันถึงถึงสี่สิบ วันนะฮะหลังจากนั้นก็ยาใช้ยาชุดฟื้นฟูต่อไปยาชุดฟื้นฟูนะครับก็เป็นยาที่ไปเพิ่มการไหลเวียนในเลือดของเรารวมถึงนะครับ ตัว <coughs> สารสำคัญนะครับในสมุนไพรก็จะไปจัดการเรื่องของเซลล์เนื้อพวกเนื้อร้ายต่างๆนะครับ ที่สมุนไพรสมุนไพรของไทยเรามี ใช้อยู่อย่างแพร่หลายนะครับนะฮะ สิ่งที่สำคัญนะครับนอกจากยาแผน นอกจากเรื่องของยาแผนโบราณแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการปรับการอยู่การกินนั่นเองนะครับ สิ่งที่ Mor-A ให้ทานนะครับสิ่งที่ Mor-A ให้ทานเลยก็คือหมูปลาช่อนปลาทับทิมหมูปลาช่อนปลาทับทิมนะครับนะเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวหมูก็ขอให้เป็นหมูสันในหมูเนื้อแดงนะครับหมูสันในหมูเนื้อแดง นะครับ พวกหมูสามหมูสามชั้นนะพวกมันหมูเยอะๆนะฮะพวกคอหมูขาหมูพวกนี้เราเลี่ยงไปก่อนนะครับหมูสับได้บ้างแต่ว่าให้เน้นหมูเนื้อแดงหมูสันในนะครับเพราะว่าไขมันมันน้อยนะครับ โปรตีนที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้นะครับให้ทานในสัดส่วน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนผักที่ทานได้ล่ะคุณหมอนะครับผักที่ทานได้ผักที่ทานได้คือผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วถั่วฝักยาวผักชีนะครับผักกาดขาวผักคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปลีถั่วฝักยาวผักชีนะครับเราทานในสัดส่วน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองนะครับผลไม้ก็เป็นแอปเปิลกับฝรั่งนะครับกับข้าวที่ ที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้นะครับเราต้องทำเองอย่าไปซื้อเขานะถ้าซื้อเขาโอกาสที่เราจะหลีกเลี่ยงจากของแสลงหลีกเลี่ยงจากการอักเสบภายในร่างกายของเราสิ่งไปกระตุ้นนะครับมันยากนะครับกับข้าวต้องทำเองนะครับโดยใช้หลักการคือหิวกินอิ่มหยุดไม่ได้อดหิวกินอิ่มหยุดไม่ได้อดนะครับ ส่วนข้าวเราคุณหมอนะครับในใจจริงของหมอนะครับถ้าเคสแบบนี้นะฮะ Mor-A ไม่อยากให้กินข้าวสักเม็ดก็ว่าได้นะครับมันหายเร็วดีถ้าทำได้แต่ถ้ายังไม่คุ้นเคยนะครับผมเองให้ทานข้าวสวยหรือข้าวขาวนะครับสองช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องนะครับสองช้อนโต๊ะไม่ต้องขี้โกงนะครับนะเอาช้อนแบบธรรมดาเรานี่แหละครับนะ สองช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องแล้วก็เน้นทานกับข้าวให้อิ่มหิวกินอิ่มหยุดไม่อดนะครับนะข้าวเราทานแค่นี้พอนะครับส่วนอาหารที่ Mor-A ไม่ได้พูดถึงนะครับมันเป็นอาหารแสลงเราก็อย่าไปทานนะฮะเราอย่าไปทานทานแค่นี้พอหิวกินอิ่มหยุดไม่อดนะครับแล้วเราก็ค่อยๆออกกำลังกายเร่งการออกกำลังกายนะครับนะค่อยๆออกกำลังกายนะทำไม Mor-A ให้คนไข้ทานแบบนี้ล่ะคุณหมอนะครับในเบื้องลึกผมเองก็มีเหตุผลนะครับในทางวิทยาศาสตร์ก็มีเหตุผลนะครับ การที่ Mor-A นะครับใช้การทานอาหารแบบนี้นะครับก็เพราะอะไรนะครับเราจะปรับเรื่องของชีวเคมีในร่างกายของเราก็คือปรับค่าเลือดเองนะครับ อาหารต่างๆที่เป็นโปรตีนที่เราทานเข้าไปนะครับเมื่อไหร่ที่ร่างกายของเราย่อยพอย่อยเสร็จปุ๊บก็ได้กรดอะมิโนขึ้นมาเป็นหน่วยเล็กที่สุดจากการย่อยโปรตีนเราทานผักเข้าไปนะครับผักต้องไม่แสลงนะครับผักเราทานเข้าไปนะก็ได้วิตามินและก็ไฟเบอร์นะครับวิตามินเหล่านั้นเราจะเรียกว่า cofactor นะครับร่างกายของเราก็จะเอาตัวกรดอะมิโนนะครับรวมกับ cofactor โดยที่มีเอนไซม์ในร่างกายของเราทำงานนะครับร่างกายของเราก็จะสังเคราะห์สายโปรตีนขึ้นมาสายโปรตีนเหล่านั้นก็จะเป็นฮอร์โมนเป็นเม็ดเลือดเป็นภูมิคุ้มกันเป็นกล้ามเนื้อนะครับจากที่เรามีปัญหาในเรื่องของเลือดจางนะครับคนที่มีปัญหาเรื่องเลือดจางพวกนี้จะเหนื่อยเพลียค่อนข้างจะซีดเหนื่อยเพลียนะครับนะ ความเข้มเลือดของเราก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับเราก็จะเริ่มแข็งแรงมากขึ้นมากขึ้นนะครับดูสีสันมันก็จะมี มีมือก็จะเริ่มแดงขึ้นนะครับมีเริ่มแดงมากขึ้นนะฮะรวมถึงตัวโปรตีนก็จะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายของเรารวมถึงในเรื่องของโครงสร้างตาของเราเช่นเดียวกันนะครับนะฮะ นะครับ ทำไม Mor-A นะครับทำไม Mor-A ให้ทานข้าวนะครับข้าวน้อยมากหรือไม่ต้องทานก็ได้นะครับนะข้าวพวกนี้ก็จะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตนะครับนะรวมถึงอะไรบ้างครับไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องนะครับไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องในทางคลินิกนะครับเพราะว่าแสลงนะครับหลายท่านก็บอกว่า ผู้รู้บอกว่าเป็นข้าวที่ดีมีประโยชน์ไม่เถียงนะครับแต่ เท่าที่ผมรักษามาอยู่ที่ ในคลินิกนะครับพบว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องนั้นแสลงหรือเร่งการเสียในร่างกายของเรานะครับท่านใดที่ป่วยอยู่นะครับก็ขอให้งดนะครับนะแล้วแต่ท่านนะครับจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่านแต่ในทางคลินิกเป็นแบบนี้นะครับสับปะรดมะละกอฟักทองเผือกมันข้าวโพดเบเกอรี่ลูกเดือยรวมถึงธัญพืชหลายๆอย่างนะครับผมเองให้งดเลยนะครับนะนอกจากพวกถั่วเหลืองนะครับถั่วเหลืองก็เอามาเป็นเต้าหู้ถั่วเหลืองนะครับหลอดสีขาวนะครับเอาแค่นั้นพอ นะฮะในส่วนถั่วเหลืองนะครับ นะครับการที่ผมให้งดนะครับพวกคาร์โบไฮเดรตนะครับแต่เน้นทานกับข้าวที่เป็นมาจากโปรตีนกับผักนะครับเราต้องไปเรียนรู้นะครับเรื่องของชีวเคมีในร่างกายของเรานะครับมันจะนำพาไปสู่เรื่องของการเกิดโรคนะครับนะฮะ อาหารต่างๆที่เราทานเข้าไปนะครับทานเข้าไปไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตโปรตีนพวกไขมันสารอาหารเหล่านี้นะครับจะให้พลังงานกับร่างกายของเรานะครับ ให้พลังงานกับร่างกายของเรา เมื่อเราทานเข้าไปปุ๊บร่างกายของเราก็จะย่อยๆพอย่อยเสร็จปุ๊บก็ได้พลังงานออกมานะครับพลังงานเหล่านั้นนะครับก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราการเดินการเหินการวิ่งการทำงานนะครับก็จะทำกิจกิจวัตรประจำวันไปเรื่อยๆนะครับโดยที่เป็นปกติของเรานะครับแต่ท่านทราบไหมครับว่านะครับสิ่งที่เราทานเข้าไปนั้นนะครับที่ ย่อยแล้วกลายเป็นพลังงานถ้าพลังงานเหล่านั้นนะครับ ถูกใช้ไม่หมดนะครับพลังงานที่เราทานเข้าไปจาก จากอาหารนะครับเราใช้ไม่หมดนะครับพลังงานเหล่านั้นก็จะถูกสะสมเปลี่ยนไปอยู่ในพลังงานสำรองในรูปของไขมันนะครับไขมันก็ เก็บไว้ตามในร่างกายของเรานะครับไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งไขมันเลือดของเราสูงนั่นเองนะครับ นะฮะ นะครับการที่ Mor-A นั้นนะครับให้ลดแป้งน้ำตาลลงนะครับแป้งน้ำตาลลงนะฮะ นะครับ โดยชีวเคมีในร่างกายของเรานั้นนะครับพลังงาน สารอาหารรูปแรกที่ร่างกายของเรานั้นเอามาเผาผลาญเป็นพลังงานคือคาร์โบไฮเดรตนะครับแป้งน้ำตาลนะครับคาร์โบไฮเดรตรูปที่สองก็คือโปรตีนนะครับรูปสามคือไขมันนะครับนะการที่เรานั้นทานแป้งน้ำตาลน้อยๆนะลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตลงทานแป้งน้ำตาลน้อยๆนะครับทำให้นะครับร่างกายของเรานั้นมองหา พอแป้งน้ำตาลไม่เพียงพอร่างกายของเราก็จะมองหาสารอาหาร รูปที่สองนะครับก็คือโปรตีนนะฮะเอามาเผาผลาญเป็นพลังงานแทนนะครับแต่ในทางความเป็นจริงนะครับร่างกายของเราก็จะสงวนโปรตีนเอาไว้นะครับนะเพราะเป็นโครงสร้างเป็นหลอดระบบเลือดของเรานะครับร่างกายของเราจะสงวนโปรตีนเอาไว้ร่างกายของเราก็จะข้าม มาเอาตัวไขมันซึ่งเป็นพลังงานสำรองที่อยู่ในตามร่างกายของเรานั้นออกมาเผาผลาญเป็นพลังงานนะครับร่างกายของเราก็จะเริ่มเอาไขมันมาเผาผลาญเป็นพลังงานนะครับและสิ่งที่ Mor-A ให้คนไข้ทำก็คืออะไรบ้างครับก็คือเราต้องออกกำลังกายนะครับการออกกำลังกายเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายของเรานั้นได้ใช้พลังงานนะครับให้ร่างกายของเราได้ใช้พลังงานจะเป็นเรื่องของ cardio นะครับเป็นของ cardio เช่นการเดินการวิ่งนะครับการปั่นจักรยานไฟฟ้านะครับค่อยเป็นค่อยไปเท่าที่ร่างกายของเราไหวนะครับรวมถึงเรื่องของ weight training นะครับการยกน้ำหนักการเล่น weight ต่างๆนะครับมันก็ช่วยให้กระตุ้นให้ร่างกายของเรานั้นได้ใช้พลังงานนะครับดึงเอาพลังงานสำรองนั้นออกมาใช้ไขมันในเลือดของเราก็จะเริ่มลดลงลดลงลดลงนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ไขมันเลือดของเราลดลงนะครับตัวเนื้องอกที่อยู่ในตาของเรานะครับหรือไขมันที่มันเป็นเกินอยู่ในหลอดเลือดของเรานั้นมันจะค่อยถูกดึงออกมาใช้เผาผลาญเป็นพลังงานค่อยๆดึงมาดึงออกมามันก็เลยเป็นเหตุให้ตัวเนื้องอกในตาของเรานั้นค่อยๆยุบยุบยุบลงนะครับ ส่วนที่มันเสื่อมที่มันเกินแทรกอยู่ตามโครงสร้างของตาเราแล้วหลอดเลือดก็ค่อยไขมันก็จะเริ่มค่อยๆลดลดลดลงนะครับไขมันใน โครงสร้างตาของเราก็จะค่อยๆเริ่มเป็นปกติ แล้วร่างกายของเรานะครับความเข้มเลือดของเราเพิ่มขึ้นสารอาหารก็จะไป ซ่อมแซมในเรื่องของ โครงสร้างตาของเราดีขึ้นนะครับค่อยเป็นค่อยไปก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นโครงสร้างตาของเรานั้นก็จะกลับมาทำงานก็ค่อยทำงานปกติมากขึ้นมากขึ้นนะครับแล้วเราเองนะครับต้องหยุดอาหารแสลงนะครับอาหารแสลงเนี่ยเป็นตัวการสำคัญที่ไปเร่งให้ร่างกายของเราของเราอักเสบเร่งให้ภูมิในร่างกายของเรานั้นไปทำลายโครงสร้างตาของเราแล้วก็หยุดซะนะครับหยุดขนาดไหนขนาดว่าคำเดียวก็อย่าเอาเข้าปากนะครับคำเดียวก็อย่าเอาเข้าปากนะครับในเรื่องของอาหารแสลงจำคือจำแค่สิ่งที่เราทานให้ก็พอนะครับหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วฝักยาวผักชีนะครับปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลือง แล้วก็นะครับผลไม้ก็แอปเปิลกับฝรั่งผลไม้นะครับมันก็มีส่วนของแป้งน้ำตาลอยู่ทำไงหลายท่านเลยผมพอมาเป็นคนไข้หมอนะครับนะทานแต่ผักแต่ผลไม้นะครับบางทีผลไม้นี่ผมสั่งให้งดเลยนะครับเพราะบางทีอะไรบ้างครับก็คือแป้งน้ำตาลมันเยอะเราต้องการเอาไขมันเอาต้องการเนื้องอกให้มันยุบไวๆทำไงนะครับเราต้องลดแป้งน้ำตาล นะแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์จากธรรมชาติก็ตามเราต้องหยุดนะหยุดหรืองดไปเลยนะครับงดไปแต่เน้นทานกับข้าวเป็นหลักนะครับกับข้าวที่เราทานก็คือพวกพวกโปรตีนพวกผักที่ผมพูดไปนะครับทานให้มันอิ่มนะครับแล้วก็เริ่มออกกำลังกายไปเรื่อยๆท่านใดที่พอมีกำลังนะครับมี สามารถนะครับมารักษานะครับเพราะยาก็มีมีค่าใช้จ่ายนะครับ ยาก็ทานไปยาก็ทำหน้าที่ของยานะครับเรื่องของการปรับการอยู่การกินนะครับการออกกำลังกายเป็นหน้าที่ของคนไข้ก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับนะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันมีหนทางมีแนวทางแก้ไขทั้งนั้นแหละครับอยู่ที่ว่าเราจะเริ่มต้นหรือเปล่านะครับถ้าเราไม่ดูแลนะครับหลายท่านเลยนะครับที่เป็นมีมีเนื้องอกในตาที่มาปรึกษาผมนะครับหูก็เป็นไงก็ดังดังจนหูดับไม่ได้ยินนะครับหูหนวกตาบอดโอ้โหมันก็ไม่โอเคนะครับผมว่านะฮะนะครับทั้งที่เรามีทางรักษาที่จะฟื้นฟูกลับมาได้นะครับขอเพียงอย่างเดียวคือเราอย่ายอมแพ้เราอย่าท้อแท้อย่ายอมแพ้นะครับสู้กับตัวเองถามบอกว่าที่ผ่านมาโรคเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาจากอะไรก็คือเกิดจากตัวเองเกิดจากการกินเกิดจากปากของเราเองเพียงแต่เราไม่ทราบแค่นั้นเองนะครับก็อยากจะฝากทุกท่านไว้นะครับคนไหนที่มีปัญหาเรื่องของตานะครับเป็นเรื่องใหญ่นะครับคุณหมอตานะครับคุณหมอแผนปัจจุบันคุณหมอตาท่านก็ทำหน้าที่ของท่านเต็มที่แล้วนะครับการที่เรามาปรับการอยู่การกินแบบที่ Mor-A พูดนะครับมันจะเป็นการรักษาและป้องกันไม่ให้โรคมันเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าไม่ให้มันเลวร้ายกว่าเดิมนะครับ ก็อยากฝากทุกท่านไว้นะครับว่ามันรักษาได้นะครับท่านใดที่ รับชมผ่านช่อง YouTube ของ Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับผมเองก็ฝากท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ทางเพจด้วย <coughs> ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้หมอด้วยและให้หมอด้วยละกันนะครับนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานนะฮะนะครับก็ หวังว่าไลฟ์นี้คงมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับที่มา เอาหาข้อมูลนะครับที่จะดูแลตัวเองนะครับก็พบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ